ไหนที่สุดผมก็ซื้อมาจนได้นะครับไอ้เจ้าล้อเดียวคันแรงตัวท็อปของผม จริงๆแล้วมันก็มีท็อปกว่านี้แหละแต่ว่าขี้เกียจรอ config หลายเดือน และด้วยความห้าวเป้งนักเลงล้อเดียวของผมนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปตามใจพี่กี้หนึ่งวันพี่กี้อยากกินอะไรเนี่ยผมจะขับล้อเดียวไปซื้อให้หมดเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับผมต้องฝ่าฟันทั้งอุปสรรคหลายอย่างมากนะครับมันเป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับมือใหม่นะครับผมแต่ผมขอย้ำนะครับว่าสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะมีคนมาคอมเมนต์แบบคนนั้นคนนี้ก็ขับได้คนนั้นก็ขับได้วิบากมากมาถ้าผมขับมาเป็นปีแล้วกูขับได้วะให้ทำไมถึงจะเอาไงกู อ่ะเราเล่นครับแต่สำหรับผมนะครับมันขับยากมากๆเลยนะครับต้องขับบนถนนที่มีรถผ่านเยอะมากๆและแถมยังต้องขับเข้าไปในซอยที่เปี่ยวมากๆนะครับผมและผมขอบอกเลยนะครับว่าซอยนี้นะครับเคยมีเรื่องเล่าว่ามีคนเจอผีด้วยนะครับผมและพอหนีผีเสร็จนะครับผมก็ยังจะต้องมาเจอกับฝูงหมานะครับที่จะคอยขย้ำขาผมตลอดเวลาเลยนะครับผมมาดูกันว่านะครับผมวันนี้ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่าจะหาของที่แม็กกี้อยากกินครบหรือเปล่าแล้วเราไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับผม
เจอหมาครับ
intro มาเลยจ้า
เอาละครับผมก็วันนี้นะครับคือผมแวะมาทำฟันนะแล้วก็แม็กกี้นะครับเขาอยากกินหมูกระทะแต่ผมแบบไม่อยากกินไงเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำตัวเป็นพนักงานส่งอาหารด้วยล้อเดียวนะครับผมแม็กกี้เนี่ยอยากได้อะไรหรืออยากกินอะไรนะครับผมจะใช้เจ้า ล้อเดียวคันนี้นะครับไปซื้ออาหารที่แม็กกี้อยากกินเพราะว่าเวลามันจะไม่ทันนะครับถ้าเรากินหมูกระทะเสร็จใช่ไหมครับร้านค้าที่แม็กกี้อยากได้นะครับผมมันก็จะปิดนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องไปซื้อให้ก่อนนะครับระหว่างที่แฟนผมกินหมูกระทะเดี๋ยวรอแม็กกี้มาไปตักของอยู่ดูดิว่าเขาอยากกินอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อให้ เดี๋ยวผมจะให้แม็กกี้ list มานะครับว่าอยากได้อะไรบ้างวันนี้ผมจะไปหาให้ได้ให้หมดเลยเขาจะเป็นพนักงานส่งอาหารล้อเดียว
จริงเหรอ
เออ
โอเค
กลับไปโทษนะครับไปส่งแชทมานะ
ได้อะเขาพิมพ์ไป
ไป โอเคครับเราได้อย่างแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปหาซื้อนะครับผมรู้ร้านอยู่ว่าอยู่แถวๆนี้ ไปเดี๋ยวให้กรวิ่งตามไปแล้วกัน
เดี๋ยววิ่งตามไปพี่
เหี้ยรถโคตรเยอะโคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ยมึงกลัวเฉยไปโดนชนเลย มานี่ก่อนมานี่มานี่ จริงว่าตรงนี้นี่ผมก็ขับได้นะครับแต่ว่าเอ่อเดี๋ยวพอคลิปมันออกไปมันจะดูอันตรายอะไรเงี้ยผมว่าเดี๋ยวเราจะเลี่ยงไม่ขับแล้วกัน <coughs> สนใจมาขึ้นล้อเดียวพี่ไหมน้อง ไปก่อนเดี๋ยว โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องขับรถเข้าไปในซอยนะครับซึ่งแถวนี้มันเป็นแถวบ้านเก่าของผมนะครับผมแม็กกี้เนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าเก่ามากๆนะครับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปซื้อให้แม็กกี้นะครับดูซิว่าเราจะหาได้หรือเปล่าหรือว่าร้านมันจะปิดก่อนไงนะครับผมไป คนเยอะมากครับขับไม่ได้ มันต้องมุ่งหน้าเข้าไปในนี้ครับซึ่งมันจะเป็นทางลัดนะครับผมเพราะว่าทางที่ไปทางนู้นมันจะเป็นถนนใหญ่ครับเราจะไปไม่ได้ โอ้ชิต เมื่อก่อนผมเคยมาวิ่งอยู่แถวนี้ด้วยนะครับทุกคนตอนผมซ้อมมวยเมื่อก่อนเนี่ยวันละประมาณสิบกว่าโลอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เคยขึ้นเนิน เออเฮ้ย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 
ล้อเดียวรับส่งขนของรับหมดทุกอย่าง รับส่งอาหารเพื่อเมีย
มีคนวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนผมก็วิ่ง ฮึบเยอะ เออรถตามหลัง เดี๋ยวนะมองหน้า อันนี้ผมยังทำภารกิจมาไม่ครบนะครับผมผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เลยคือต้องวิ่งก่อนถึงสิบโลนะครับมันสามารถมันถึงจะขับได้เร็วกว่านี้ คิดว่าปิดหรือยังเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ไปก็จะเจอแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งปิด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  ยังไม่ปิดยังไม่ปิดยังไม่ปิดตรงนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลยถอยมาเลย ยังวะ อุ้ยปิดแล้วทุกคนมันอยู่ตรงนี้เนี่ย โถ่เอ้ยนี่ร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับปิดแล้วอ่ะโอ้เสียดาย ร้านปิดแล้วทุกคนครับอดเลยอ่ะมาช้าไปรู้อย่างนี้นี่คือแบบถ้าผมรีบมาคงจะได้ทันนะครับละไม่เป็นไรครับยังเหลือซูชิกุ้งเต้นข้าวจี่ที่แม็กกี้อยากกินเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องเอากลับบ้านไปให้ได้ฮะเรากลับทางเดิมครับทุกคน ผมเพิ่งฝึกเล่นได้วันเดียวเลยนะครับผมวันที่น้องแฝดสยองมาสอนนะครับแล้วก็วันต่อมาก็ไปซื้อเลยซื้อเสร็จก็เอามาขับเลยนะครับฝึกวันเดียว อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบขิด ดีนะเซียน ถ้ามันร้อนแสดงว่ามันเร็วเกินไปนะครับทุกคนวิ่งได้ถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ผ่านเลเวลของมันตอนนี้กำลังเก็บเลเวลอยู่ครับ ระหว่างขับบรรยากาศดีๆก็อย่าลืมกดเข้ามาติดตามช่อง MNJ TV ด้วยนะครับผมนี่มีคลิปสนุกสนุกมากมาย มันติดว่ะ ยังเหลือกุ้งเต้นแล้วก็เหลือซูชิแล้วก็ ข้าวจี่อย่างน้อยผมนะครับก็ต้องหาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับไปก่อนรอตรงนี้นะ โอเค เออและอย่างหนึ่งก็ขนมปังเยาวราชผมจะไปซื้อที่ไหนวะเนี่ย โอ้ตรงนี้เป็นทางเท้า ผมเข็นเอาแล้วกัน คนเยอะจัด นี่ไงซูชิ อ่าขอทานหน่อยครับ ครับ อันนี้อันเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
เก้าสิบ
ตัวแถมได้เลยค่ะลูกค้า
อ่ะนี่ครับโอเคครับตอนนี้เราหาซูชิเจอแล้วนะครับเหลือกุ้งเต้นนะครับแล้วก็ข้าวจี่นะครับผมไม่รู้ว่าจะไปทันซื้อข้าวจี่หรือเปล่ากลัวเนี่ยกลัวปิดปิดที่สุดคือข้าวจี่นะครับนี่เราได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ครับมาดูว่าจะซื้อทันไหมนะครับทุกคน ผมลิขิตหรือเปล่าเจอกันสามรอบแล้วสาวคนนั้นน่ะ นี่ผมอยากขับบนฟุตบาทนะเว้ยแต่ว่าเกรงใจครับแล้วอย่างหนึ่งมันก็ดูไม่ดีด้วย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอากุ้งเต้นครับ
เผ็ดไหมคะ
เอาไม่เผ็ดอันหนึ่งเอาเผ็ดกลางๆอันหนึ่งครับ
ค่ะ
เออน้องกุ้ง อันนี้ถ้าเลี้ยงมันจะตัวตัวใหญ่ไหมครับ
เหมือนกุ้งปกติเนี่ยค่ะ
แล้วทุกคนไม่ดราม่านะครับ <laughs> มันเป็นของกินนะสาวๆชอบกิน เออขอโทษนะน้องกุ้งครับอันนี้หนึ่งหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ กล่องละห้าสิบพิเศษสองกล่องหนึ่งร้อย
Oh my god!
อะไรวะเนี่ยนี่ครับอ่ะ ขอบคุณครับ คุ้มแล้วทุกคนผมคุ้มแล้วผมซื้อราคาพิเศษโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาร้านข้าวจี่กันนะครับทุกคนไป โอ้ยของกินเต็มเลย เฮ้ยอืมอันนี้คืออยากกินเองเอาข้าวเหนียวมะม่วงกล่องหนึ่งครับ ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านหน้ากากผมด้วยนะครับเมื่อก่อนผมซื้อหน้ากากที่ใช้ถ่ายคลิปอะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเผื่อมีเดี๋ยวผมเหมาร้าน มันหายากจริงหน้ากากแบบที่ผมใส่อะแต่แต่ไม่ใช่หน้ากากแบบนี้นะเป็นหน้ากากผ้านะมันหายากมาก พี่เสือชวนถ่ายคลิปแน่เลยนี่ ตอนนี้คือของเต็มมือมากนะครับไม่รู้ว่าจะขี่ล้อเดียวได้เหมือนเดิมหรือเปล่าลำบากมากแต่สนุกมากครับนี่นี่นะหน้ากากนี่ไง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  มีหน้ากากผ้าไหมครับ
หน้ากากผ้าตอนนี้ร้านนั้นเขาไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วไม่มีแล้ว
ใช่แล้วครับ
ตรงนี้น่าจะพอได้แล้วล่ะมั้งคนก้อน
ผมวิ่งตามพี่หอบเลยนะ
แต่ดีที่เจอแสดงว่าก่อนน่าจะมาทันผมเพราะว่าผมจอดซื้อของนะครับผมเหลือข้าวจีเดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวจีก่อน
ตรงไหนนะพี่ข้าวจีอ่ะ
นู่นเลยอยู่นู่นเลย
เจอไหมเนี่ย
โอเคโอเค นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ข้าวจีนะครับอันนี้มันขายยังไงครับเนี่ย เอามาสี่แผ่นครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้กับกรก่อน กรกรกลับไปรอที่ร้านเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องกลับอีกทางหนึ่งทางนี้มันรถเยอะ และคนมันเยอะด้วยแล้วไปเจอที่ร้านเลยร้านหมูกระทะเจอกัน กินน้ำไหม เอา นมสดปั่นครับ โอเคครับทุกคนครับก็เมื่อกี้ผมพักกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะแยกกับกรนะครับโดยการให้กรนะครับไปรอที่ร้านหมูกระทะไปหาแม็กกี้นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยจะอ้อมไปทางนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคนเยอะนะครับแล้วผมต้องเข็นล้อเดียวผมเกรงใจคนที่ใช้ทางเท้านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอ้อมไปทางนี้คิดว่าน่าจะทำความเร็วได้มากกว่าการที่เดินกลับไปโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นครับไป จำซอยถูกป่าวะเนี่ย อ้าว เออย้อนเลนเฉยน่าจะซอยข้างหน้านี่ ซอยนี้อาจจะวิบากหน่อยครับทุกคน ไป กลัวขี่เลยเมื่อกี้ โอ้โหวิบากจังเลยสำหรับมือใหม่อย่างผมมันวิบากมากเดี๋ยวเราอัพขั้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน อุ้ยอุ้ยกลัวตกคลอง กลัวตกคลองเมื่อกี้ โอ้โห ทางนี้ยากลำบากมาก สำหรับมือใหม่อย่างผมทางนี้แม่งวิบากมากทุกคน สวัสดีครับ เชิญเลยครับ แต่ว่าเมื่อกี้อยากกินเราก็ต้องซื้อให้โอ้ยโอ้โคตรจะเปรียว เจ้าหมาครับ ดูไม่ได้ เฮ้ย เสียว ต้องเข็น ผ่านดงหมาขึ้นมาถ้าขึ้นเมื่อกี้ผมโดนแน่เลย ไปแล้ว หวังว่าร้านมันจะยังไม่ปิดนะครับทุกคนไอ้ขนมปังเยาวราชเนี่ยลำบากมากมาทางเนี้ย โอ้ปิดแล้วอ่ะทุกคน เออฟรี ไปได้เวลาวนกลับ โอเคครับทุกคนครับก็เราไม่ได้นะครับขนมปังเยาวราชนะครับผมที่ข้างในมันจะเป็นแบบนมเยอะๆครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นะครับผมก็ไม่มีนะครับร้านปิดแล้วก็ได้เท่าที่มีนะครับผมจะได้ซูชิข้าวเหนียวมะม่วงกุ้งเต้นข้าวจี่ขาดไปสองอย่างนะครับผมได้สี่ขาดสองถือว่าโอเคแล้วกันนะครับทุกคนกลับไปรับชะตากรรมครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเอาของไปส่งให้แม็กกี้กันครับทุกคนครับไป ได้ของมาแกพิมพ์มาหกอย่างแต่เขาได้มา สี่อย่าง
ทำไมไปนานจัง
โอ้ไปไกลมากไปยันร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
เอาดีๆ
ใช่แต่เขาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ปิดพอดีตอนนี้เดี๋ยวให้กรวนรถมารับละกินอิ่มยัง
ใกล้แล้วค่ะแป๊บนึงนะยังไม่ได้กินไอติมเลย
โอเค
เอ้พี่เนมมาถึงแล้ว เออ นั่งรอพี่ตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ย
โอเคครับทุกคนครับก็ตอนแรกว่าจะให้แม็กกี้มาปิดคลิปด้วยแล้วก็ถามว่าได้มาสี่อย่างไม่ได้สองอย่างเนี่ยแกเป็นไงแต่ที่เมื่อกี้ก็บอกว่าผมในรถแล้วว่าแกโอเคนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขารีบเข้า ไปบ้านก่อนพี่กี้ปวดท้องพี่กี้ปวดท้อง
พี่กี้ปวดท้อง
โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย